ในคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีวาดต้นไม้จากแบบนี้ให้ได้แบบนี้ หลังจากดูคลิปจบแล้ว สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อโหลดไฟล์ตัวอย่างไปลองวาดตามกันได้เลยนะครับ โอเค อย่างแรกที่เราต้องเตรียมก็คือ ref เนาะ ก็เลือกหาได้ตามใจชอบเลยนะครับ ผมจะ Pinterest ก็ได้ หรือว่าจากภาพจาก Google ก็ได้นะ ซึ่งตรงนี้ขอเสริมนิดนึงเกี่ยวกับต้นไม้ในระบบนิเวศต่างๆนะครับ เนื่องจากต้นไม้ที่มาจากต่างระบบนิเวศกันเนี่ย มันก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันเนาะ เพราะงั้นเวลาแบบหา ref หรือว่าเวลาวาดก็อย่าลืมคำนึงถึงจุดนี้นิดนึงนะ โอเค หลังจากได้ ref ที่ถูกใจมาแล้ว เราก็จะมาเริ่มวาดกันนะครับ ครั้งนี้ผมจะใช้ต้นนี้นะ ค่อนข้าง เอ่อ โปร่งสบายตาดีนะครับผม โอเค ก่อนอื่นเราจะมาขึ้นโครงสร้างกันก่อนนะครับ ในส่วนของกิ่งก้านแล้วก็ลำต้นเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องแบบว่า เอ่อ เป็นระเบียบมากเนาะ มันอาจจะหักบ้าง โค้งบ้าง งอบ้างนะครับผม ยังไง เอ่อ ตามธรรมชาติอะ มันไม่มีทางที่แบบว่ามันตรงแนวเป็นเส้นตรงอยู่แล้วอะนะ อ่ะ ลำต้นกับกิ่งก้านก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเราจะไปขึ้นโครงของ เอ่อ ใบไม้ที่เป็นช่อๆข้างบนกันนะ โดยก่อนอื่นผมจะทำให้มันเป็นวงๆแบบนี้นะครับ ผมวาดเป็นวงกลมอะนะ เพื่อแบบว่ากะระยะแล้วก็สร้างรูปร่างของแบบช่อที่มันเหมาะสมอะนะครับ กับต้นไม้ที่เราจะวาดนะ พอทำเสร็จมันก็จะ อ่า ได้ออกมาเป็นประมาณนี้ ต่อไปเราก็วาดพวกใบเข้าไปนะครับ แบบเป็นแบบหยักๆโค้งๆอย่างนี้ก็ได้นะ ตรงนี้เองก็ไม่จำเป็นต้องเป็นระเบียบมากนะครับ ใช้การขีดเส้นแบบซิกแซกนิดนึงเพื่อเพิ่มความรู้สึกของความเป็นใบไม้เข้าไปก็ได้เหมือนกันนะ แล้วพอทำเสร็จมันก็จะได้ประมาณนี้ ต่อมาเราก็จะมาทำ เอ่อ กำหนดแสงเงากันก่อนนะครับ เพื่อให้พอไปทำในขั้นตอนลงสีเนี่ยมันง่ายขึ้นนะนะ ครั้งนี้ เอ่อ เพื่อให้มันเห็นภาพได้ง่ายนะครับผม ผมจะให้มันแสงมันส่องมาจากด้านบนเลยนะ ทีนี้พอเราได้ไกด์ของแสงมาแล้วเนี่ย เราก็จะมาเริ่มลงสีกันเนาะ เรื่อง เอ่อ การเซตสี สีเบสต่างๆอะไรเงี้ย ก็เอาตามวิธีที่ถนัดได้เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะขอจัมป์ไปตอนที่เรา เอ่อ เซตสีเสร็จแล้วกันเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราดูจากเล็บเนี่ย เราก็จะเห็นว่าตัวต้นไม้เนี่ยมันมีช่องว่างเนาะ ระหว่างตรงใบตรงโคนๆอะไรพวกนี้ครับผม แต่อันที่ของเราทำเนี่ยมันยังดูทึบๆอยู่เนาะ เดี๋ยวผมจะมาแก้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมเพื่อให้มันง่ายนะ ผมจะทำการ เอ่อ รวม layer ทั้งหมดเป็น layer เดียวนะครับผม ต่อมาเราก็ใช้ยางลบเนี่ยนะ ลบแถวๆใบไม้นะครับผมช่วงโคนๆของกิ่งออกนะครับผมให้มันได้ช่องว่างแบบคล้ายๆกับเรฟของเราเนาะ อ่า ตรงนี้ลบแค่พอประมาณพอนะครับผมไม่ต้องเอาออกเยอะเหมือนช่างตัดผมก็ได้นะ ทีนี้เราก็วาดกิ่งไม้นะครับผมแทรกเข้าไปนะตรงช่องช่องที่เราทำไว้นะครับผมให้มันเป็นมีความแบบเชื่อมต่อกันนะนะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็จะได้ภาพร่างนะครับที่พร้อมสำหรับการเก็บรายละเอียดแล้วนะ โดยการเก็บรายละเอียดเนี่ยผมจะใช้ตัว Eyedropper นะครับผมหรือว่าไอ้ตัวดูดสีนะใช้วิธีการดูดสีนะครับผมในจุดนั้นๆนะแล้วก็ปาดซ้ำๆลงมานะครับปาดๆปาดๆแบบนี้ ช่วงแรกๆมันอาจจะเอ่อยังไม่ได้รู้สึกต่างจากตอนแรกมากเท่าไหร่นะครับผมแต่พอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยความรู้สึกของความเป็นใบไม้ความเป็นช่อๆอะไรพวกนี้มันก็จะเริ่มเริ่มเพิ่มขึ้นมานะ ที่เหลือก็แค่ทำซ้ำๆไปเรื่อยๆจนกว่าเออมันจะครบทั้งต้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของลำต้นเองก็ใช้วิธีการเดียวกันนะดูดสีแล้วก็ปาดดูดสีแล้วก็ปาดพอปาดๆไปเรื่อยๆความเป็นเปลือกไม้อะไรพวกนี้เดี๋ยวมันก็เพิ่มขึ้นมาเองนะครับ โอเคนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของเอ่อวิธีการวาดต้นไม้ของผมนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะ สำหรับหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น demo ของต้นไม้ที่ผมใช้วิธีทั้งหมดในคลิปนี้วาดขึ้นมานะ ถ้าใครมีอะไรจะเสริมหรือมีคำถามอะไรก็เมนทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมเผื่อว่าเอ่อมันจะสามารถเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆได้ด้วยนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงตรงนี้นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย